ห้ามพลาดกิจกรรมจากกลุ่มลิเวอร์พูลแฟนคลับลุ้นรับ gift set ลิเวอร์พูลแบบจุใจอ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
แฟนๆคอบอลคาเฟ่ฮะสัปดาห์นี้นะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเป็น matchday ที่ 28 นั่นหมายความว่าจบสัปดาห์นี้นะฮะจะเหลืออีก 10 นัดสุดท้ายเท่านั้นเองฮะและการลุ้นแชมป์3ทีมโหหายใจรดต้นคอมาเลยครับ 27 นัดที่ผ่านมาไปลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงมี 63 แต้มแมนเชสเตอร์ซิตี้ 62 แต้มและอาร์เซนอลครับ 61 แต้มอาร์เซนอลจะลงสนามก่อนด้วยนะฮะในคืนวันเสาร์ตอนเที่ยงคืนครึ่งถ้าอาร์เซนอลเล่นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ที่เอมิเรตสเตเดียมบ้านของตัวเองนะฮะพวกเขาจะมี 64 แต้มจะเป็นจ่าฝูงโดยจะแซงลิเวอร์พูล1แต้มและแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้2แต้มที่สำคัญนะตอนนี้อาร์เซนอลยังโหดเลยฮะ7เกมที่ชนะรวดยิง 31 ประตูฮะนะแมวกดเครื่องคิดเลขแล้วนัดหนึ่งยิง 4.428 ปัดเป็น 4.43 ประตู 4.43 ประตูต่อนัดนี่มันฟอร์มแชมป์ชัดๆเลยฮะและ 7 นัดที่วันนี้เสียแค่ 3 ลูกคือดีทั้งรุกและก็รับนะถ้าสมมุติว่าอาร์เซนอลชนะปุ๊บเนี่ยเกมลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แฟนอาร์เซนอลต้องเชียร์ให้เสมอกันพวกเขาก็จะเป็นจ่าฝูงหนึ่งในอย่างน้อยก็ 1 สัปดาห์นะฮะ ลิเวอร์พูลทำศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ที่แอนฟิลด์ครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 4 ทุ่ม 45 ใครชนะเป็นจ่าฝูงโดยเฉพาะถ้าลิเวอร์พูลชนะนี่ทิ้งแมนซิตี้4แต้มเลยฮะแล้วจะเป็นเต็งหนึ่งแน่นอนตอนนี้เขายังให้แมนซิตี้มันเต็งหนึ่งอยู่ถ้าเสมอกันอาร์เซนอลก็ยิ้มในกรณีที่อาร์เซนอลชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นะวันเสาร์เนี่ยเขาจะเปิดหัวด้วยคู่ทุ่มครึ่งก่อนนะฮะแมนยูจะเจอกับเอเวอร์ตันโอ้โห ผีแดงเตะในโอลด์แทรฟฟอร์ดโอ้นี่โซชาเพิ่งจะมาทิ้งระเบิดลูกใหญ่เอาไว้ด้วยฮะ นักเตะแมนยูนี่แม่งเละจริงนะเตะในโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเอเวอร์ตันที่ไม่ชนะมา10เกมเป็นการเสมอ5แพ้5ถ้าไม่ชนะนี่โอ้โหโดนด่าแน่นะแมนยูนะฮะคู่4ทุ่มเนี่ยบอร์นมัธเจอกับเชฟยูบอร์นมัธนัดที่แล้วบุกชนะเบอร์ลี่ 2-0 ทิ้งลูตันพื้นที่ตกชั้น11แต้มก็สบายๆวันนี้ถ้าชนะนี่แทบจะการันตีการอยู่รอดเลยพาเลซเจอกับลูตันนะฮะพาเลซนำสเปอร์แล้วกลับมาแพ้ 3-1 เตะนะบ้านเจอลูตันที่มีรูปเกมที่ดีนะเล่นเกมรุก แต่ว่าแพ้มา4เกมรวดนะแล้วพาเลซที่สมบูรณ์มากขึ้นและเล่นในบ้านได้เปรียบเยอะนะฮะวูฟกับฟูลแลมอาทิตย์ที่แล้วนี่ผลการแข่งขันแปลกทั้งคู่วูฟไปแพ้นิวสบายเลย 0-3 ฟูลแลมนี่ชนะไบรตันเหลือเชื่อครับ 3-0 เจอกันนี่บ้าบ้าบอเจอกันนะฮะและอาร์เซนอลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอาร์เซนอลต้องชนะก่อนนะเพื่อขึ้นจ่าฝูงซึ่งดูแล้วมีโอกาสทำได้สูงมากเพราะเบรนท์ฟอร์ดนี่กำลังรั่วเลย4นัดได้แค่แต้มเดียววันอาทิตย์วิลล่ากับสเปอร์2ทุ่มมาคู่แรกเลยฮะไก่นี่แค้น แมทธิวแคชไอเงินสดของวิลล่ามากเตะเบนตานคูวันนั้นอ่ะ กำลังเล่นดีพอเตะเบนตานคูสเปอร์ช็อตและกลับมาแพ้คานเลาว่า 1-2 และแย่งที่4กันด้วยคู่นี้นะวิลล่าทิ้ง5แต้มอยู่นะฮะก็นั่นหมายความว่าสเปอร์ต้องชนะเท่านั้นนะเพื่อที่จะบีบให้เหลือ2และคู่3ทุ่มนี้จะเป็นไบรตันเจอฟอเรสต์ไบรตัน2นัดได้แต้มเดียวเจอฟอเรสต์บอลหนีตกชั้นที่อยู่เหนือลูตัน4แต้มนะเวสต์แฮมกับเบอร์ลี่เวสต์แฮมชนะในลีกมา2นัดติดแต่ว่าเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมาไปแพ้ไฟบวกที่เยอรมันด้วยนะ 0-1 เจอรองบ๊วยเบิร์นลีย์ที่ลอนดอนก็ยังได้เปรียบอยู่นะฮะและคู่เอกในลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลนี่โอ้โหวันที่เล่นกับสปาร์ตาปาร์คเมื่อคืนนี้ยิง 5 ลูกนี่ถ้าจะใช้ชุดใหญ่เลยครับและแมนซิตี้เล่นแชมเปี้ยนลีกมาในกลางสัปดาห์ช้ำน้อยกว่านะไม่ต้องเดินทางด้วยแมนซิตี้เนี่ยเอาน้ำแม่ไปเช็คราคามาแล้วนะฮะภาษาบ้านเรานี่ 0.25 แมนซิตี้ได้เปรียบนะ Monday Night ก็ 2 ทีมที่น่าผิดหวังในฤดูกาลนี้เชลซีเจอกันนิวคาสเซิลแต่ฟอร์มล่าสุดน่ะทำที่ดีนะคือ 3 นัดเชลซีไม่แพ้แต่มันหนักไปทางเสมอไง2นัดไงแล้วก็นิวเนี่ยล่าสุดชนะวูฟ 3-0 แต่เกมเยือนไม่ค่อยดีโดยเฉพาะที่ลอนดอนนะคืนนี้พอบอลแชมเปี้ยนชิพเชฟเวนกับลีดเล่นดีทั้งคู่เชฟเวนชนะ 4 นัดจนมีลุ้นหนีตกชั้นนะแต่ว่าลีด 11 นัดชนะ 10 เสมอ 1 ป๊อก 9 กินป๊อก 8 แน่นอนนะยุงทองวันนี้ชนะนี่จะบี้เลสเตอร์เหลือ 2 แต้มและขึ้นได้เป็นรองจ่าฝูงด้วยและแมวเชื่อว่าได้เวลาที่เวนส์เดย์จะสะดุดอีกครั้งนะฮะและลีดจะบุกเข้าไปตัวลุกจัดเลยกันนะปีโลนี่ยิงไปเท่าไหร่11ใช่ไหมสมมติวียิง15อย่างเงี้ยไดเนียลเจมส์11มีแบมฟอร์ดลูเตอร์อีกก็กำลัง top form อย่างนี้ลีดจะบุกชนะที่ฮิลส์โบโลแน่นอนครับผม